บัดนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง โอ้โห
จะแซ่บมาก
ไฟกัน
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมจ้า
หลายเตี๋ยว
กับปู
สวัสดี
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดปูอบวุ้นเส้นจ้า
เยอะ
ปูตัวใหญ่เลย
พอตกมาจ้า
สดๆจ้า
ปูอันนี้ปูเปิดปูหยังคะ
ปูทะเลบ่เอิ้นปูทะเล
ปูเนื้อเลย
ปูเนื้อ ปูเนื้อปูไข่นี่แหละจ้า
อันนั้นใส่หมูสามชั้นพร้อม
สิอบ อบมันก็ต้องใส่หมูสามชั้น แล้วก็พริกไทย กระเทียม ขิง ไอ้ฮากผักชี ขึ้นฉ่ายจ้ะ วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
เครื่องมันจ้ะ หลายอย่าง
แล้วก็เครื่องปรุงจ้ะ
เอาไปเฮ็ดปูลูก ทุบ หันทุบมันจะสิเข้าเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ
จังกินง่ายพร้อม
จ้า เอาปู
ไปเฮ็ดปูกันจ้า
จ้า
ปูก็เฮ็ดแล้วจ้า
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า ทุบให้มันนี่นะ บัดนี้เราก็มาเฮ็ดปรุงเสื่อมเส้น เส้นลงไป เครื่องว่าใส่มะพร้าว บ่แม่นเครื่องนั่นเครื่องปรุง
อันนี้นะ
เนี่ย ทุกอย่างพวกซอสนะ
อันนี้พร้อมเลย
ผงใส่ผงพร้อม
มันเป็นน้ำซอสมันหมดเลย ผงสำเร็จรูป
ใส่หมดเลย
เขาเฮ็ดหลายอยู่
อ่ะ ลงมา เติมลงมาอีก
น้ำตาล ซีอิ๊วขาว นิดนึง
ใส่อีก ใส่อีก
พอแล้วนะ
จ้า
เพราะว่าผงอะไรมันก็เสีย
มันหอยนิดหน่อย
ซีอิ๊วดำ
ใส่แล้ว
มองใส่หลาย
พอแล้ว
ให้เป็นสีเขียว
มันก็บ่ลงเนาะ
คลุกให้เข้ากัน
น้ำมันเลยลูก
น้ำ
เส้นมันอันเคียงมันเป็นก้อน
เติมน้ำนิดนึง
ก็มันคนเข้ากัน สีจืดไปปะ
แม่น
ใส่ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วขาวปะ
มันก็คือปลาลง
พอ
มักเส้นหน่อย
ใส่น้ำมันนิดนึงจ้ะ ผัดไปที่นี่
ผัดเครื่องให้หอม จักหน่อยแน่ เห็นมันบ่ขึ้นในทั่วกระทะอยู่
บ่แม่น มันมีอันหมูสามชั้นนำเนาะ
โอเค
กระดาษฮ้อนไปแล้ว
ถ่าน้ำมันหอน
วันนี้ก็มาผัดเครื่องจ้ามีกระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทย ดำขาวไทย
พริกไทยดำพริกไทยขาว
อื้อหือ
ดำขาวไปเลย
เตะจมูกมาก
อืม หอมมาก
รากผักชีเหรอคะ
เออลืม
รากผักชีลงไป
หอมจังเลย
แล้วก็ขิง
เอาหอมลงไปด้วยนะเอาหัวมัน มันจะนิ่ม
ขิงลงไปคั่ว
ก็ขิง ขิงหั่นบาง
จังสิได้หอมหอม ถ้าได้หอมจ้ะ กลิ่นเริ่มมาแล้ว
<laughs> ก็แยกออกจากกันละ มันติด
บางเกินไปมั้ยลูก
มันติดอะ หอมหอม
หอมแล้วหอมแล้ว เอาหมูลงไปเลยป่ะ
จ้า
ลงเลย
หมูลงไปผัด
สาวจะมันเสร็จแห้ง จะได้ออกนอกกระทะเนาะลูก เอาโรดีใช่ปะ
พอแล้วอันนั้นก็น่าสิพอดีแล้วนะ เห็ดหลายก็เลยต้องปรุงเพิ่ม
ผัดให้สุกจ้ะ
ทำนี้เขาก่อน
อันนี้ก็ปูลงเลยจ้า
โอ้โห ว้าว
ปูเขาก็ถูกเรียบร้อย กล้ามใหญ่เว่อร์
โอ้โห
น่ากินมาก
แค่ปูกับเต็มเราเสร็จไปอยู่ใส่เนี่ย
ตัวใหญ่ไงปู
ใส่เส้น
แล้วก็เสร็จลงไป
เทลงจ้าว้าว
ว้าวโอ้โห ล้นกระทะ
สาม รุ่นกระทะเลยพี่น้อง
เติมน้ำบ้าง
เอาน้ำเติมมาเลยลูก
เกลือนี่
นี่ที่ต้องขังที่แห้งซีสูงประเด็นเลย
เติมน้ำจักหน่อยจ้ะ
เสียงมันสิบ่มี
พอปะ
มาแล้ว
อ่ะ
ผ่าสุกจ้า
ค่ะ
มาดูหน้าตาตอนสุก
เอาเบิ่งตอนสุกจ้ะ
ปิดฝา
โอ้โห
สุกไปที่นี่โอ้โห
โอ้โห หอมห่วยห่วยพี่น้อง
น่ากินม
สุกแล้วสุกแล้ว
ผักชีลงไปแล้วก็ปิดฝาจักนิด
าก
ขึ้นช่าย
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 ต้นหอม
ต้นหอมจ้ะ หั่นท่อน
โอเค
ปาดทวนทวนเลยความหอม น่ากินเวอร์
ปิดฝาจักหน่อยจ้ะ
ทาผักสุก
บัดนี้ก็สุกแล้วพี่น้องโอ้โห
จะแซ่บมาก
ไฟกัน
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมจ้า
ลายเตี๋ยเลยพี่น้อง
กับปู
ใส่ปูเฮา ยั่ว
ว้า
มาได้จ้า
มาได้จ้า
แล้วแล้วที่นี่
เรียบร้อยโอ้
เตรียมกินละ
ยตัวใหญ่ๆ โอ้ยโอ้ย
อันนั้นมันสิพาเขิง
กาม
กามใหญ่
ปูสดๆ
ปูใหญ่
ๆอืม
น้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ซีมึงซีมึงเสีย
อื ม
กินข้าวกระทะเลยนะเฮา
อืม
สุดยอด
อร่อยอร่อย
พอดี
อุ้ยหอน
ปาดคือได้กำใหญ่เถอะวะ หากินบ่เป็นคือหมานเถอะวะหาได้หมอไหม
จ้า แน่นบ่
อืม
สื่อโลนึงว่าเป็นหน่อยๆนะ
กามแน่นมาก ง่ายมาก
อันนี้สดๆเลยพี่น้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ต่อไปจะทำกิน
บ่ต้องผ่านตลาดพี่น้อง พอไปหาไม่กิน
อืม ชอบมาก แบบหอย
ตอนนี้เราสั่ง
ร้อนดี ร้อนจุด เนื้อ จิ้มจิ้ม
จิ้ม
อยากมากินมาทันลูก
อืม
อยากกินทันบ่ทันลูกเนาะ
เอาดองไง
อร่อยเวอร์มาแล้วจ้าเด้อสุขุสุขคนนะจ้า
เนื้อแน่นน่ะ
ปูอบวุ้นเส้น
แซ่บแซ่บเนื้อปูหวานมาก
ยังกับปูบ่ลุงตู่บ่
ไหน
ผู้ใดอยากกินสดๆต้องมาตกเองนะพี่น้อง
เนื้อแบบเด้งมาก โอ้ย ครับ
จ๋า
แล้วก็
จ๋าว่าไงนะ ยังไม่ได้ดูเลยพี่ยังถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวส่งไปให้ดูถ้ามีอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อจ้า
จ้าจ้า
อืม อืมจิ้มหมูสามชั้นมาที่นี่ หมูสามชั้นน่ากินมาก
หอม
จิ้ม อ๋อมัน
ขิง
ขิง อืม แบบ
อย่าหยาดกันอย่าหยาดกันลูก
เสียงห้องละ หอนหอนอยู่เลย มีความ
กล้ามใหญ่
หอมจริงมาก
กินเต็นก่อนนี่พี่น้องตอนนี้ ปูที่หลังกันบ่
อ่า เส้นแบบนุ่มมาก เนื้อนุ่ม อืม
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันค่ะ
ปูปู อืม อันนี้ไม่ได้ทุบเลย อันเนี้ย ทุบกินแล้ว อยากไม่กล้าทุบหลายมันกิน มันกินไม่ได้ หามือไปเลย
ไม่กินขิงกันนะ
ว้าว
มีขิงพอเอาขิงใส่เป็นแผ่นกินได้ด้วยพี่น้องขิง ไล่โควิด อร่อย น่าชิมด้วยขิงแม่อร่อย
ไม่กล้า
เอาขิงแม่แม่แล้วก็ชิม หมู
หมูกินหมู
หมูกินหมู เดี๋ยวขิงหนูใส่ขิงแม่แม่ เปียต้อนขิง โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง
แม่กินก็แบบแซ่บมาก กระดอง
ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง
น้ำจิ้มมา โอ้ปักมือ ขิง อืม ครับ
อร่อยอ่ะ อร่อยเวอร์ ฉันอยากอีกจะได้ที่ไปได้บัดนี้ กินซีฟู้ดเข้ากันมาคักเลยพี่น้อง
แบบ โอ้หวาน
สดๆเนาะ
ออกมาแล้วก็เห็ดเลย
หวาน แม่ลืมถามผู้ใดสิลดหุ่นเขาว่า
บะหมี่
บอลลนแล้ววันนี้
<laughs>
ต้องหันว่าลดหุ่นบ่อยากนะ
เบิ่งกินหมูสามสันมาให้
เปลี่ยนคำพูดเดี๋ยวนี้
แซ่บนะ
มันนึงว่า ลดหุ่นกินบ่กินข้าวแลงจ้า แต่ว่าบ่ได้กินข้าวแลงหรอกจ้ากินแต่หมูสามชั้น
แม่น
โปรตีน ไขมันหรอ
น้ำจิ้มก็ซีดซาดขนาดนี้พี่น้อง อื้อหือ
เสียงดังมากครับ
อร่อย
แบบ เอาป่ะ
เอาค่ะมาทางกัน มีตั้งแคบหมู โอ้เนื้อ หวานจ่อยเลย
เข้าหอนเลย อุ่น ค่ะ
ชีเส้น
เฮ้ย
สุดยอดเดี๋ยวนี้แซ่บ เนื้อหวานขวดเลย แซ่บก็แซ่บเพราะพี่น้องเลย
เดี๋ยวสักเนี่ย
มันต้นจริงใจบ่
บ่ลอง
ต้องเกรงใจ
สุดยอดเลยพี่น้อง สองโปเลย
อิ่มแล้วใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครัวนายน้อยอาหารบ้านๆนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าฝากกันด้วยจ้าเด้อฝากกดไลค์ให้ด้วยจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ฝาก subscribe ให้หน่อยเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะ